สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ พ่อน้องไก่น้อยพามา ไต่ตั๊กแตนพี่น้อง มาเลยพี่น้อง คู่หนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ พ่อ น้องไก่ พามา ไต่ตั๊กแตนอยู่หน้าเพิ่นพี่แหละนี่เห็นอีกแล้ว มาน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  มานพี่น้องมาน นี่ โอ้หมองนี่เป็นหมู่เลย มานขนาดพี่น้อง ตั๊กแตนป่าเนาะ นี่ เป็นหมู่เลย หมองนี้ได้ ห้าโตเลย หมองนี้ได้ห้าโต <laughs> เป็นหมู่เลย ได้หกโตเลยหมองนี้ <laughs> แล้วก็มี น้องโตโน่พร้อมพี่น้องโอ้ แล้วก็ลุงมิ้นกำลังสิมานำหลัง เอามาก่อนเขาก็เลยย่าง ก็เลยอัน น่าสิแม่นอยู่ นึกว่ามาตั้งแต่โทรพุ่นด้วย <laughs> แสดงว่าตอนนั้นกำลังสิกินข้าวหมานพี่น้องหมาน นี่เด้นี่ นี่แหละเนาะน่าสิเป็นรถเพิ่นเนาะ
แล้วมาทางไหน
ทางเฮานั่นแหละ โอ้หลายเด้อหลายเด้อพี่น้อง ฮ้ยคือลงมาพี่รีบๆซะ บ่แม่นแล้วคันแนวล่ะ
ไปในแม่โน่เลยแปล
เดี๋ยวเดี๋ยว บ่ฮู้ดอกบ่เฮามา
ใช่ใช่ที่ผมนะกายหาตัดแตนมอโน
อืม
อย่าพาอย่าพา
ตั๊กแตนก็บ่เอา นี่พี่น้องนี่ตั๊กแตนป่าเนาะ
เอาแต่เจ้าซื่อๆดอก
เห็นบ่พี่น้อง นี่ เอ้า หลุดมือซะ
ไปเก็บบนโลกตักเสียงยังกันโน่
โอ้ยเขาเริ่มเห็น
เจ้าอยู่ฉากเก็บเป็นแดงบ่
โอ้ยนะ ตักแตนวายน่ะเด้ ตัวน้อยๆนะ ก็บ่น้อยแหล้วตักแตนวายก็ได้ ใช่เลย บินเจิดซ้ายเจิดขวา เสียดาย เด้นี่นี่นี่ พี่น้องนี่ กลางคืนมันสิง่ายเด้ มันบ่คือกลางเว้นกลางเว้นนี่โหไล่เพื่อสิได้
โอ้บินจิ้วๆไปเลย
เออ กลางคืนนี่
แนมลังแล้ว
เห็นตัวใดก็ซ้ำว่าได้ตัวนั้นเนาะ
แต่แนมลังแล้วกลางคืน
อะไรเราเราไปจอดอยู่ใช้อันนั้นบ่
เสียง
อันนั้นบ่เทียงเจ้านะ บ่คือว่าไผใช้แต่คือว่านึกว่าเทียงทางนี้ซะแล้ว
ลงแล้ว ลงแล้วบ่
ลงกำเดี๋ยวได้กันเข้ามาป่านี่
คันคันไปคนเดียวได้ยึดใจ
โน่มันเนี่ย
นะ
มันนอนเป็นนุ่นผมเห็นมันแปลกๆนะ เจ้ายางมาไล่ไม่ข่อยนี่แหละไล่มาไล่มา
เออเดี๋ยว อะไรเนี่ย พุ่นก็ขึ้นไปที่ มาได้เรื่องนี้
หาตีหาพี่น้องเอ้ย บางทีก็เห็นโลดบางทีก็ต้องตีหา เห็นมันบินแล้วก็เอา น้องมันอยู่ก็มันก็เป็นหมู่แล้วเด้อ
จักแม่นเฮ็ดหยังมันกูโคตรขี้เกียจอีก ทุนเขายิงนะเขาว่าตาแมว
ไป ลุง มาหาฐานแล้ว
ได้ชิปโตแล้ว ได้ชิปโตแล้ว
พ่อขวดอะไรที่ป้า
เออ เอาก็ได้ชิปโต
ก็เลยคิดโตเขาพ่อขวดอะไรที่ป้าเด้อ
เด้เด้ ทำนี่เอาอยู่บ่
เออ เอาเอาโลดแล้วเนาะ เอาหมดตัวโน่ไว้ซ้ำได้ก็ได้
ทำนี่เด้นี่ทำนี่เด้
เออตัวปฏิทามเฮาหยังตัวก็มาขัวเฮือนโต
เออ
ตัวก็มาขัวเฮือนโต ตัวปฏิทามเฮาเฮ็ดหยัง เอาหมด
ก็ได้มาถึงแล้วได้นั่น
อืมก็แล้วมันมีเฮ้ยเอ้ย
บอกได้
ได้ โนโน่มาคือก้อนห้วยหลาบแล้ว
<laughs>
เราบ่คืนก็บ่ได้
คือว่าเห็นอยู่ได้นี่แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ดอกตะตะกแตนแดงบ่ค่อยมี เห็นแต่ตะกแตนวายเนาะกลาง
มื้อนั้นนะเฮายังซ้ำอยู่ได้เนาะกระป๋องอยู่เลยสิ
เออใช้กระบอมนะ
ยังซ้ำอยู่
เอาโลด
เออเออเออ
เขาเล่มเห็นหั้นนะ
นี่ มื้อนั้นนะเฮาเอา เอาว่าบอกมันมันมันบ่ถูก
แมงลายๆนี่ก็เอาโลดแหล้วเนาะ แมงยังบ่ลายๆนี่
เออตัวยังเมี่ยงยังโยนเอาแล้ว
เออนี่พี่น้อง โดย เออเอาซะ
เฮาเห็นอยู่ได้ตัวหนึงมันวิ่งไป
โอ้ย
ตัวคือบ่เอา
จับมาแล้วแต่แสนเขาได้โด
<laughs>
จับมันแล้วแต่แต่แสนเขาเด้อ
เออเดี๋ยว
นี่พี่น้อง
โน่แสนไงโน่เอานี่ เป็นไม่ใช่โอ้ย
เขียดกับอยู่ป่าบ่เดี๋ยวนี้ หนาวแฮง ตะกี้ว่าสิพากันลงไป เยืองเขียดพี่น้องเอ้ย แม่บักหำปัดให้ชวน ออกไปหน่อยมาเยืองตะกะแตนว้าตัวมันกระนูน ครั้งแรกที่มาเยืองตะกะแตน คันแม่นในหาตาคือ กบคือเขียดนี่บ่ได้กินดอกอันนี้เฮาตีหา ไปใส่เสียเลย โอ้อย่าปาดโตโน่เด้ออย่าประมาทเด้อจับเอาจับเอาเฮ้ย
เจ้ายากบ่ได้
เออ จับเอาจับเอาบ่เห็น หากแต่หากแต่บ่เห็นใส่ของได้จับก็ได้ เอามาทางนี้คือบ่เห็นหึมันก็สิเป็นหม่องเนาะหม่องมีก็มีกลับมาแล้วสิเมื่อแล้วพี่น้องแต่สิบ่เบิ่งของไผเด้ออย่ามันกระโดดไป
สวัสดีพี่น้อง
อืมสั่นเอาบ่
สวัสดีป้าลุง
สั่นคันของข้อยนี่พอเบิ่งได้อยู่ของข้อยนี่ก็
นอกบ่
อยากนอกแหน่หน่อยหนึ่ง
คือสิมานกว่าเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย
คือสิคืออยู่เนาะอย่าไปเออเสียงก็คืออยู่เสียงหนาๆนี่อย่าไปเปิดลุง
หึบ่เปิดบ่
โอ้ยเซาๆมันอยากไปอีหลีใดพอแต่เปิดน่ะ
เดี๋ยวสิบ่ทันเนาะ อืมคือสิคือกว่าแต่เก่าอยู่
โจ้ เออใช่ไงโน่โอ้ยโน่ก็ถือว่ามานแล้วเนาะ
อืม
อย่าเปิดมันสิไปโน่คืออยู่พี่น้องเอ้ย
นี่ เบิ่งเบิ่ง
เบิ่งเดี๋ยวโน่แห่งได้ลายบ่จัก
น่ะโอ้ได้หลายอยู่เด้อนี่
เอ้า อืมใช้ได้เนาะ
มีแต่แมงอัน
ใช้ได้ยงโย
มีแต่แมงยงโย
เอาบอกแล้ว
เบิ่งบ่ใส่เด้
มันลาย
เน้นแต่แมงยงโยหมอโน่นี่โอ้ยหนาตึบลุงเอ้ย
น่าตึกบ่
หนาตึบหนาตึบคืออยู่ห้วยไปเลย
โอ้ ไปแล้วก็มี
โอ้ยปิดปิดลุงปิดปิดหนาตึบอยู่โดยเสียงเสียงเพื่อจะหาได้
เสี่ยงเนาะ เสี่ยงยังเปิด คือสิได้ตัวหนึง
โดย
เฮียไปแล้วตัวหนึงไปหน่อยปล่อยไปนำ
ปะเมื่อ
ได้นะ
ค่ำเลย
ใส่ใส่
นี่นี่
มานี่ก็อึดเนี่ย
อย่าเลย
ปะปะ
บอกให้เด้
พอได้อยู่
สิงุมง่าหัวเด้อ
พอได้อยู่ บ่
เออ
ได้อยู่ถ้วยพู้นแหละ
หลายอีเธอนะเมื่อเดียวเนาะ
นั่นหนึ่ง
เออโอ้สูสีกับเฮาอยู่
เออปะปะปะไปพี่น้องเมื่อมาเบิ่งผลงานเฮาบัดนี้พี่น้องมาฮอดเฮือนเลยครั้งแรกที่ไปเยืองตั๊กแตนเห็นจ้ะพี่น้องเอ้ยนี่โอ้หมานเติบเด้อนี่ครั้งแรกเขาขายกันตัวละบาทถือว่าเฮาสิได้อยู่เฮาได้อยู่ร้อยร้อยบาทคันขายน่าสิได้อยู่ร้อยโตหมานๆพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี